สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่สนใจหมากรุกสากล
สวัสดีค่ะ
ตามคำขอของเพื่อนนะครับ ที่ขอเข้ามาว่าอยากดูรูปเปิด Scandinavian นะครับ วันนี้ผมได้ทำแล้วนะครับ โดยจะแนะนำลายที่เรียกว่า Queen ดี หก นะครับ นั่นคือเมื่อฝ่ายขาวเดิน อี สี่ เราเดิน ดี ห้า pawn กิน pawn จากนั้นเรากินด้วย Queen นะครับ ฝ่ายขาวเดิน Knight ซี สาม Attack Queen นะครับ โดยจะมีอยู่ สาม ตานะครับ ในตาเดินนี้ที่นิยมนั่นก็คือ Queen มาที่ เอ ห้า นะครับ แล้วก็ Queen มาที่ ดี แปด นะครับ อีกตาหนึ่งนั่นก็คือ Queen มาที่ ดี หก ซึ่งจะเป็นลายที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
รูปเปิด Scandinavian นะครับ มีข้อดีนะคือเราจะไม่ต้องจดจำเวอร์ชันมากมายนะครับ เหมือนอย่างการเดิน King Pawn Opening นะครับ เช่น อี สี่ อี ห้า ครับ หรือว่าเดินรูป Sicilian Defense เช่น อี สี่ ซี ห้า แบบนี้นะครับ ก็จะมี เวอร์ชันที่เราจะต้องเรียนรู้มากมายนะครับ ทั้งฝ่ายขาวฝ่ายดำแต่ว่ารูป
เจ๋ง
Scandinavian ที่เราจะเดินวันนี้นั้นเมื่อฝ่ายขาวเดิน อี สี่ ครับ เราเดินตอบโต้ทันทีด้วย ดี ห้า นะครับ ทีนี้ก็จะมีรูป main line นะครับ ฝ่ายขาวก็ควรจะกินนะครับ เพื่อให้ให้เกิดความได้เปรียบนะครับ โดยถ้าเพื่อนๆติดตามการเล่นของผมนะครับ ผมก็มักจะเดิน knight มาที่ เอฟ หก นะครับ เป็น line modern นั่นคือเราจะมีข้อดีนั่นก็คือเราจะไม่ต้องหนี queen นะครับ หลังจากที่เราขึ้นใน เอฟ หก เราจะกินกับด้วย knight นะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมจะแนะนำลายที่เรียกว่า Queen ดี หก นะครับ หลังจากเอา Queen กิน pawn นะครับ ให้เราจำว่าถ้าฝ่ายขาวนั้นจะต้องการให้ได้ Advantage นะครับ หรือว่าได้ Tempo ในการเล่น ตาเดินที่ดีที่สุดนั้นก็คือเขาต้องเดิน knight มาที่ ซี สาม นะครับ เพื่อ Attack Queen ของเรานะครับ
โอเค
จากนั้นเราจะเดิน
รับทราบ
Queen มาที่ ดี หก นะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ Active ของ Queen นะครับ ยังคงกดดัน Half Open File D นะครับ แล้วก็ยังคง Control ตำแหน่งกลางกระดานโดย โดยที่ Queen ค่อนข้างจะ Safety นะครับ โดยมีอยู่เรื่องเดียวที่เราควรจะระวังนั่นก็คือ ฝ่ายขาวนั้นอาจจะมีการเดิน knight มาที่ บี ห้า นะครับ เพื่อ Attack Queen ของเราได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำรายละเอียดให้ฟังนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือฝ่ายขาวอาจจะเดินอย่างเช่น ดี สี่ นะครับ จากนั้นรูปมาตรฐานนะครับ ที่เราควรจะเดินนั่นก็คือเราควรจะเดิน knight มาที่ เอฟ หก ก่อนเป็นตาเดินนี้นะครับ หลังจากเรา develop Queen แล้วเรา develop knight มาที่ เอฟ หก ก่อนนะครับ จากนั้นฝ่ายขาวอาจจะเดิน knight มาที่ เอฟ สาม นะครับ เป็นรูปหลัก หรือแม้จะเดิน knight G มาที่ อี สอง นะครับ ไอเดียของรูปนี้ที่เราควรจะต้องระวังนั่นก็คือฝ่ายขาวจะเดิน Bishop มาที่ เอฟ สี่ เพื่อ attack Queen ของเรานะครับ
อันตรายมาใกล้แล้ว
ซึ่งเจอบ่อยๆมากๆนะครับในการเล่นในออนไลน์นะครับ โดยเราก็จะเดิน ซี หก นะครับ ในตอนนี้เพื่อเปิดทางให้ Queen นั้นสามารถที่จะมาที่ บี สี่ ได้หรือแม้แต่ถอยกลับมาที่ เอ ห้า มาที่ บี หก หรือแม้ถอยกลับมาที่ ดี แปด นะครับ การเดิน ซี หก นั้นยังรองรับในการที่ไม่ให้ฝ่ายขาวนั้นได้ Active ในตำแหน่งที่ ดี ห้า อีกด้วยนะครับ โดยถ้าเขาเดิน Bishop ไล่ Queen เรานั้น ดีที่สุดนั้นเราควรจะเดิน Queen หลบมาที่ ดี แปด นะครับ แต่ถ้าเราเดินมาที่ บี สี่ นั้นเราอาจจะโดน trap ได้อย่างเช่น ฝ่ายขาวเดิน Bishop มาที่ ซี เจ็ด นะครับ ไอเดียคือการตา dark square ทั้งหมดนะครับ ไม่ให้ queen ดาวของเราใช้ได้ที่ เอ ห้า แล้วก็ บี หก นะครับ ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราโลภนะครับ กิน pawn ที่บีสอง
กินซะเลย
เข้าไปเลยเจอ rook ไล่แบบนี้นะครับ แล้วก็ queen มาที่ เอ สาม จากนั้น rook มาที่ บี สาม ไล่ queen นะครับ เราหลบ queen มาที่ เอ หก ฝ่ายขาวเดิน knight มาที่ เอฟ สี่ นะครับ เปิดทางให้บิชอปโจมตี queen ของเราจะเห็นว่าเราเสียหลาย tempo นะครับ แล้วฝ่ายขาวนั้นจะได้ develop ดีสุดแล้วเดิน บี ห้า นะครับ ฝ่ายขาวนั้นสามารถที่จะ sack knight กับ pawn ได้เลยนะครับ เมื่อเรากินกับเขามีกินเช็คแล้วก็เราจะเสีย
เช็ค
queen นะครับ ดังนั้นเมื่อเราเดิน queen ออกมาเร็วเราเราต้องรู้ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของ queen นั้นควรจะอยู่ที่ไหนนะครับ ในตอนนี้เราควรจะเดิน queen มาที่ ดี แปด เพื่อความ safe นะครับ หลังจากฝ่ายขาวเลือกที่จะเดินบิชอปมาที่ เอฟ สี่ นะครับ จากนั้นฝ่ายขาวอาจจะตั้งกระโจมแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราขึ้นบิชอปมาที่ เอฟ ห้า ให้เราจำว่าเราจะเดิน knight มาที่ เอฟ หก ก่อน แล้วก็ตามด้วยบิชอปนะครับ ก่อนที่จะเดิน pawn มาที่ อี หก นะครับ เพื่อที่จะเปิดทางให้บิชอปได้ทำงานนะครับ โดยถ้าบิชอปเรายังคงติดในโครงสร้าง pawn นั้นบิชอปของเราจะไม่ active นะครับ ที่ดีก็คือเราขึ้น knight เอฟ หก บิชอป เอฟ ห้า ตามด้วย อี หก นะครับ ฝ่ายขาวอาจจะขึ้นบิชอป จี สอง เราเดิน อี หก นะครับ เพื่อเปิดทางให้กับบิชอปได้ทำงานนะครับ อาจจะมาที่ อี เจ็ด knight มาผูกกันนะครับ แล้วก็ Castle King Side หรือแม้แต่ Castle Queen Side นะครับ แล้วแต่โอกาสนะครับ
ครับผม
ทีนี้เราย้อนมานะครับ ในตอนนี้ถ้าเราเดิน อี สี่ เราเดิน ดี ห้า ถ้าฝ่ายขาวไม่กิน pawn ล่ะครับ ฝ่ายขาวเดิน pawn มาที่ อี ห้า แบบนี้ หวังจะเอา space นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูรูปเปิด French Defense จะเห็นว่ารูปเปิด French Defense จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือฝ่ายขาวเดิน อี สี่ เรา อี หก จากนั้นเขาเดิน ดี สี่ เรา ดี ห้า นะครับ ฝ่ายขาวนั้นเอาเปรียบโดยการเดิน Advance Pawn แบบมาแบบนี้นะครับ ฝ่ายขาวจะได้ space แล้วข้อเสียของเรานะคือ Bishop ที่ ซี แปด นั้นจะติดโครงสร้าง pawn นะครับ แต่เมื่อเราดูในลาย Scandinavian นะครับ เมื่อเราเดิน ดี ห้า ออกไปนะครับ ฝ่ายขาวเดิน อี ห้า แบบนี้เราสามารถที่จะเดิน ซี ห้า ได้เลยนะครับ control บริเวณ ดี สี่ จากนั้นบิชอปเรายังคงฟรีที่จะออกไปนะครับ ก่อนที่เราจะเดิน อี หก ภายหลังนะครับ ในลักษณะนี้ฝ่ายขาวอาจจะเดินอย่างเช่น Knight เอฟ สาม เราขึ้น Bishop เอฟ ห้า หรือ Bishop จี สี่ Pin Knight ก็ได้นะครับ จากนั้นค่อยเดิน อี หก จะเห็นว่า Bishop ของเรา Active อยู่นอกโครงสร้าง pawn แบบนี้เป็นลักษณะที่ดีของอโดยการเอาตัวหมากออกไปนะครับ
จัดว่าจ๊าบ
ดังนั้นเราไม่กลัวเมื่อฝ่ายขาวนั้นเดิน อี ห้า Advance เข้ามาก็เสีย Tempo ด้วยนะครับ ต้องเดิน สอง ครั้งนะครับ แทนที่จะได้ Develop ตัวหมากนะครับทีนี้ถ้าดีสุดก็คือกินนะครับ ทีนี้เรากินกลับด้วย Queen กรณีที่ฝ่ายขาวไม่ Active โดยการเดิน Knight มาที่ ซี สาม ไล่ Queen ของเรานะครับ แต่ว่าเดินแต้มอื่นๆอย่างเช่น ดี สี่ แบบนี้นะครับ เราก็ขึ้น Knight มาที่ เอฟ หก เหมือนกันนะครับ จากนั้นฝ่ายขาวอาจจะเดิน ซี สี่ นะครับ Attack Queen ของเรา ดีสุดนะครับ Queen มาที่ ดี แปด นะครับ เป็นตำแหน่งที่ safe ของ Queen เรานะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจเราเดิน Queen มาที่ ดี แปด ส่วนใหญ่จะ safe นะครับ
โอเค
แล้วก็อาจจะเดิน บี สาม นะครับ เราขึ้น จี หก ได้นะครับ นี่นะครับ เราขึ้น จี หก เพื่อให้ Bishop นั้นได้ Active ที่ จี เจ็ด แล้วก็ Attack บริเวณ ดี สี่ ในอนาคตนี่นะครับ ฝ่ายขาวจะขึ้นใน เอฟ สาม เราขึ้น Bishop Bishop ดี สอง Castle ขึ้น Bishop อี สอง นะครับ ซี หก นะครับ นี่นะครับ เราจะมีการตั้งทรงโดยเดิน pawn ซี หก แล้วก็ อี หก นะครับ Castle จากนั้นฝ่ายดำเดิน Bishop มาที่ เอฟ ห้า นี่นะครับ เราจะต้องเดิน Bishop จาก ซี แปด มาที่ เอฟ ห้า ก่อน เพื่อเดิน อี หก ในอนาคตนะครับ ฝ่ายขาวอาจจะเดิน Knight มาผูกกัน เราขึ้น Knight มา สามารถที่จะ trade ตัวนะครับ เพราะว่าเราเป็นรอง space จะเห็นว่าฝ่ายขาวนั้น control บริเวณ center อยู่นะครับ มี pawn ที่ advance มากกว่าเรา ถ้าเราได้ trade ตัวหมากออกจะทำให้เราเดินได้คล่องขึ้นนะครับ กินกิน Queen ดี สอง แบบนี้แล้วก็เราก็ขึ้น Knight อีกตัวนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
Work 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 ผมว่า work
ทีนี้เราย้อนกลับมานะครับ หลังจาก อี สี่ ดี ห้า กิน Queen กิน ถ้าฝ่ายขาวเดิน Knight มาที่ เอฟ สาม นะครับ โดยไม่ได้เดิน Knight มาที่ ซี สาม หรือว่าไม่ได้เดิน ดี สี่ เพื่อไล่ Queen ของเรานะครับ เราก็พัฒนา Bishop มาที่ จี สี่ เลยนะครับ โดยกดดัน Knight ที่ เอฟ สาม นะครับ pin Queen เอาไว้แบบนี้นะครับ
Okay.
เอช สาม ไล่แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะเดิน Queen มาเช็คที่ อี สี่ ได้นะครับ โดยฝ่ายขาวนั้นมีตาเดินแค่สองทางเลือกนะคือเดิน Bishop มาปิด หรือเดิน Queen มาปิดนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเดินอะไรก็จะมีผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ เช่น Bishop มาที่ อี สอง เราสามารถที่จะกิน knight นะครับ โดยทำให้ฝ่ายขาวนั้นเสียโครงสร้าง pawn เพราะว่าไม่สามารถกินกลับด้วยบิชอปได้นะครับ เอา pawn กินแบบนี้เราค่อยถอย queen มาที่ จี หก นะครับ นี่นะครับยึด Open File G นี่นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตำแหน่งของ king ขาวนั้นก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
โอเค
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาปิดด้วย queen นะครับ ก็เหมือนกันครับ เราสามารถกินด้วยบิชอปได้นะครับ เขาไม่สามารถเอา queen กินกลับได้เพราะว่าโดน pin อยู่ ถ้าเขากิน queen แบบนี้เราก็ได้ knight ฟรีมาหนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นดีสุดของฝ่ายขาวนั้น ในตาเดินนี้ควรจะเดิน knight มาที่ ซี สาม นะครับ attack queen ของเรานะครับ เป็น main line นะครับ จากนั้นเมื่อเราเดิน queen มาที่ ดี หก นะครับ ฝ่ายขาวเดิน ดี สี่ นะครับ อันนี้เป็นตาเดินที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าฝ่ายขาวนั้นต้อง control center นะครับ เราขึ้น knight เอฟ หก นะครับ เหมือนที่เราได้ดูกันมานะครับ หลังจากนั้นฝ่ายขาวอาจจะเดิน knight มาที่ เอฟ สาม นะครับ ทีนี้เราอาจจะมีการ set up ได้ สาม แบบนั้นก็คือเราอาจจะเดิน pawn ซี หก pawn อี หก หรือแม้แต่ pawn จี หก เพื่อขึ้นกระโจมบิชอปมาที่ จี เจ็ด นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะเลือกเดิน pawn มาที่ ซี หก ก่อนนะครับ โดยก็เป็นทางเลือกที่ผมเดินบ่อยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้พอๆกันนะครับ โดยในตานี้ถ้าเราเลือกที่จะขึ้นกระโจมนะครับ ด้วยการเดิน จี หก นะครับ ถ้าเราเลือกที่จะเดิน จี หก นะครับ เขาเดิน knight มาที่ บี ห้า เหมือนที่ผมบอกไปแล้วก็คือเขามา attack ไล่ queen เรา เราไม่กลัวครับ เราเดิน queen มาที่ บี หก และอนาคตเราจะเดิน เอ หก หรือ ซี หก ไล่ knight ของฝ่ายขาวกลับไปนะครับ ฝ่ายขาวจะเดิน ซี สี่ เราเดิน ซี หก ไล่นะครับ ซี หก นั้นเป็นตาที่ดีนะครับ เพราะว่า Control Center ที่ ดี ห้า ไล่ไล่ knight นะ Control บี ห้า แล้วก็ยังให้ queen เรานั้นมี ลายที่จะเดินในลาย Dark Square นี้นะครับ จากนั้นเมื่อฝ่ายขาวเดินกลับ เราไม่ต้องรีบ Castle นะครับ โดยไม่ต้องรีบขึ้น Bishop มาที่ จี เจ็ด นะครับ ลายที่อยากแนะนำนั่นก็คือเราควรจะเดิน Bishop มาที่ จี สี่ ก่อนนะครับ โดยถ้าเราขึ้น Bishop มาที่ จี เจ็ด ก่อน ฝ่ายขาวจะเดิน เอช สาม ก่อน แบบนี้ทำให้เราไม่มีตาที่ดีในการเดิน Bishop มากดดัน knight นะครับ
โอ้โอ
โดยถ้าเราได้กดดัน knight ที่ จี สี่ นะครับ จะทำให้ knight ที่ เอฟ สาม นั้นที่ control ตำแหน่ง ดี สี่ อยู่นั้น เราจะได้กดดันตำแหน่ง ดี สี่ ของฝ่ายขาวนะครับ ดังนั้นในตานี้แนะนำให้เดินก่อนที่จะเดิน Bishop มาที่ จี เจ็ด นะครับ เราเดิน Bishop มาที่ จี สี่ ก่อนนะครับ โดยเราไม่ต้องรีบที่จะ castle นะครับในตานี้ จากนั้นฝ่ายขาวอาจจะแก้ pin โดยการเดิน Bishop อี สอง เราค่อยขึ้น Bishop นะครับ castle castle นะครับ ถ้าเขากินเราก็อาจจะกิน knight ถ้าเขาเดิน pawn มาไล่บิชอปเราก็อาจจะกิน knight ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราเลือกลายที่จะเดิน ซี หก นะครับ main line นะครับฝ่ายขาวจะเดิน knight มาที่ อี ห้า นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น main line ที่เราจะต้องอจดจำนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีความอันตรายนะครับของฝ่ายขาว ถ้าเราเดินผิดนี่อาจจะแพ้ได้นะครับ โดยในด้านนี้ดีสุดนะครับ เราเดิน Knight B มาที่ ดี เจ็ด นะครับ เพื่อ challenge Knight ของฝ่ายขาวที่ อี ห้า นะครับ ฝ่ายขาวมี สอง ตาเดินนะครับ ที่น่าสนใจนะคือเดิน Knight มาที่ ซี สี่ นะครับ จะเห็นว่าเขามา attack Queen ที่ ดี หก ของเรานะครับ เราถอยมาที่ ซี เจ็ด นะครับ ในลักษณะนี้ อีกตาหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะทราบนะคือ หลังจากเราเดิน Knight มา challenge เขาเดิน Bishop มาที่ เอฟ สี่ นะครับ จะเห็นว่าเขามี tactic อย่างเช่น เดิน Knight มา จี หก นะครับ attack Queen ของเราแล้วก็ attack Rook ดังนั้น ดีสุดของเรานะครับ เราเดิน Knight มาที่ ดี ห้า นะครับ attack Bishop ที่ เอฟ สี่ แล้วก็ attack Knight ที่ ซี สาม ในเวลาเดียวกันนะครับ
สุดแสนจะเท่
ฝ่ายขาวกินนะครับ เรากินกับด้วย Queen นะครับ แบบนี้เราก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ในตานี้ นี่นะครับที่เราต้องระวังนะครับ ทีนี้อีกตาเดินหนึ่งนะครับ หลังจากเราอ่ะเราย้อนดูแต่แรกแล้วครับ ฝ่ายขาวเดิน อี สี่ ดี ห้า กินนะครับ Queen กิน Knight ซี สาม ครับ Attack Queen เป็นตาเดินเดียวที่ฝ่ายขาวนั้นจะได้ Advantage นะครับ ในตานี้เราหลบ Queen มาที่ ดี หก จากนั้น ดี สี่ นะครับ Control Center เราขึ้น Knight เอฟ หก นี่นะครับ เราขึ้น Knight เอฟ หก ก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วย Bishop เอฟ ห้า นะครับ Knight มาที่ เอฟ สาม เราขึ้น ซี หก นะครับลายนี้ ถ้าฝ่ายขาวเดิน Bishop มาที่ ดี สาม นะครับ อ่า develop ตัวตามปกตินะครับ ในตานี้เราอาจจะเดิน Bishop มาที่ จี สี่ ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เดินมาที่ อี สอง นะครับทำให้เราได้เดิน Bishop จี สี่ แล้วก็กดดันในที่ เอฟ สาม ด้วยนะครับ ฝ่ายขาวอาจจะเดิน Bishop มาที่ อี สาม นะครับ เพื่อ Defense pawn ที่ ดี สี่ นะครับ กันเรากินในนะครับ แล้วก็ Bishop มา Defense pawn จากนั้นเราขึ้น อี หก นะครับ เมื่อเราเดิน Bishop ออกไปแล้วเราขึ้น pawn มาที่ อี หก นะครับ ให้ pawn ที่ อี หก และ pawn ที่ ซี หก นั้น control ตำแหน่ง ดี ห้า นะครับ จากนั้นฝ่ายขาวเดิน pawn ไล่ Bishop เราถอยมาที่ เอช ห้า ครับ Queen อี สอง และในตาเดินนี้นะครับ เรามีตาเดินทั้งขึ้น Knight มาที่ บี เจ็ด หรือแม้แต่ถอยมาที่ จี หก นะครับ หรือแม้แต่ Queen มาที่ ซี เจ็ด ก็ยังได้นะครับ พวกนี้จะสามารถ transpose ตำแหน่งกันได้นะครับ โดยในเกมหนึ่งของผู้เล่นอย่างทีวีคอปนะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่เก่งในรูป Scandinavian Queen ดี หก มากๆครับ เป็นผู้เล่นระดับ สองพันหกร้อย นะครับ ที่เดินอย่างชำนาญนะครับ ในรายนี้เขาเลือกที่จะเดิน Bishop มาที่ จี หก นะครับ เพื่อที่จะ challenge Bishop ของฝ่ายขาวนะครับ หลังจากฝ่ายขาว castle เขาขึ้น Knight นะครับ Knight ผูกแบบนี้ Bishop กิน กิน Pawn จี สาม นะครับ ไอเดียเพื่อที่จะเดิน Bishop เอฟ สี่ ไล่ Queen ของเรานะครับ เราขึ้น Bishop ก่อน เขาขึ้น เอ สาม ครับ กันไม่ให้ Queen เราไปที่ บี สี่ นะครับ เราถอย Queen มาที่ ซี เจ็ด Knight อี ห้า นะครับ จากนั้น Knight กิน Bishop pin นะครับ นี่นะครับ pin เพื่อให้ได้กินคืนนะครับ จากนั้นเราขึ้นหลบ Queen Queen กิน กิน กินนะครับ ในลักษณะนี้เมื่อ trade ตัวเยอะๆ ก็ยิ่งดีสำหรับผู้เล่นฝ่ายดำนะครับ ในเกมนี้ฝ่ายฝ่ายดำก็ไม่ได้เป็นรองแล้วนะครับสำหรับในตำแหน่งนี้นะครับ
อู้ สุดเจ
ทีนี้เราลองมาดูลายอื่นๆบ้างนะครับ
๋ง
หลังจากเราเดิน ซี หก นะครับ ถ้าฝ่ายขาวเดิน Bishop มาที่ ซี สี่ นะครับ ในลักษณะนี้เพื่อโจมตีตำแหน่ง เอฟ เจ็ด นะครับ ตามปกตินะครับที่เราอาจจะเจอบ่อยๆครับ ในลักษณะนี้เราก็ขึ้น Bishop มาที่ จี สี่ ได้เลยนะครับ เพราะว่า Bishop เขาไม่ได้ defend ในที่ เอฟ สาม นะครับ เราไม่ต้องกลัว tactic อย่างเช่น Bishop กินนะครับ เมื่อ King กินปุ๊บเขาโดด Knight มานะครับ เพราะว่าเรามี Knight ที่ เอฟ หก นั้นคอย defend Bishop ที่ จี สี่ อยู่นะครับ ในตอนนี้เราสามารถที่จะ pin สร้างความกดดัน Knight ที่ เอฟ สาม ได้ ใน Scandinavian Queen ดี หก นั้น Bishop ที่ ซี สี่ จะไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะครับ
เยี่ยม
ก็คิดว่าไอเดียของรูปเปิด Scandinavian ก็มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูเกมตัวอย่างด้วยกันนะครับ เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือของ ที วี Corp ที่ผมกล่าวถึงนะครับ นั่นก็คือหลังจาก อี สี่ ดี ห้า Pawn กิน Pawn Queen กิน Pawn นะครับ ฝ่ายขาวเอา Advantage นะครับ กินได้ tempo นะครับ ไล่ Queen เราเดิน Queen มาที่ ดี หก นะครับ ตามด้วย ดี สี่ เราขึ้นใน เอฟ หก จากนั้นฝ่ายขาวในเกมนี้นะครับ ฝ่ายขาวเดิน Bishop มาที่ อี สอง นะครับ กันไม่ให้เราเดินอ่า Bishop มาที่ จี สี่ แบบนี้นะครับ เราขึ้น ซี หก นะครับ ฝ่ายขาวเดิน Bishop มาที่ จี ห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งนะครับที่ ผู้เล่นฝ่ายขาวมักจะเดินนะคือมักจะเอาบิชอปมาที่ จี ห้า แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมานั้นบิชอป จี ห้า นั้นไม่ค่อยมีความอันตรายนะครับ ทีนี้เราขึ้นบิชอปมาที่ เอฟ ห้า นะครับ นี่ครับเราขึ้น Knight เอฟ หก Bishop เอฟ ห้า ตามด้วย อี หก นะครับ ฝ่ายขาวขึ้น Queen มาที่ ดี สอง นะครับ เตรียมที่จะ Castle Queen Side เราขึ้น Knight ผูกกันนะครับ นี่นะครับตำแหน่งที่ดีของ Knight ก็คือ Knight เอฟ หก Knight มาที่ ดี เจ็ด นะครับ Bishop อยู่ที่ เอฟ ห้า นะครับ นอกจากนั้น Queen มาที่ ดี สอง นั้นยังมีไอเดียที่จะขึ้น Bishop มาที่ เอฟ สี่ Attack Queen ของเราที่ ดี หก ด้วยนะครับ ฝ่ายขาวขึ้น Knight เอฟ สาม เราเดิน อี หก นี่นะครับ เราจะตั้งทรงแบบนี้เกือบจะตลอดทุกเกมนะครับ ฝ่ายขาว Castle นะครับ อ่า ฝ่ายขาวไม่ได้ Castle Queen Side เพราะว่าเขาขึ้น Queen ดี สอง ไอเดียที่จะเดิน Bishop มาที่ เอฟ สี่ นะครับ เราถอย Queen มาที่ ซี เจ็ด นะครับ ฝ่ายขาวเดิน Knight มาไล่ Bishop ที่ เอฟ ห้า Bishop มาที่ จี หก นะครับ ก็เป็นตาเดินที่ดีนะครับ โดยเมื่อเขากินกลับเราก็มาจะกินกลับด้วย pawn ที่ เอช เจ็ด ฝ่ายขาวเอา Rook มาที่ อี หนึ่ง นะครับ มาที่ Half Open File เพื่อหวังที่จะ Attack King ของเรานะครับ เราก็ต้องระวังเราเตรียมที่จะ Castle เราขึ้น Bishop มาที่ ดี หก ซึ่งอันนี้เป็นเกมของ ที วี คอร์ นะครับ อ่า แล้วก็ จี หก นะครับ จี หก กัน อ่า การกิน pawn ที่ เอช สี่ นะครับ เพราะว่าเราขึ้น Bishop ดี หก Battery กับ Queen นะครับ เรา Castle นะครับ Knight กิน Bishop Pawn กิน Knight นะครับ Rook D มาที่ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็เราเอา Bishop มาที่ บี สี่ นะครับ pin Knight ของฝ่ายขาว แล้วก็อาจจะแลกกันก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามี space น้อยกว่านะครับ ฝ่ายขาวนั้นมี space เพราะว่ามี pawn ที่ center ที่ ดี สี่ นะครับ control อ่า อี ห้า แล้วก็ control ซี ห้า นี่นะครับ ฝ่ายดำนั้นถ้าจะโดยทางกลยุทธ์นั่นคือเราต้องพยายามเบรกในการเดิน อี ห้า ให้ได้หรือว่าเดิน ซี ห้า ให้ได้หรือแม้แต่อีกไอเดียหนึ่งนั่นคือเราจะเดิน Knight มาที่ บี หก แล้วก็มายึดตำแหน่ง ดี ห้า ในลักษณะนี้เรามี สอง ไอเดียหลักๆนะครับ หลังจาก Bishop บี สี่ ฝ่ายขาวเดิน Bishop เอฟ สี่ Attack Queen นะครับ เอา Bishop กลับมาเพื่อจะแลกนะครับ ฝ่ายขาวไม่แลกด้วยเดิน Bishop มาที่ อี สาม เราเดิน Knight มาที่ บี หก นะครับ เมื่อเรายังไม่สะดวกที่จะเบรกตำแหน่งนะครับ เราก็เดิน Knight มาที่ บี หก นะครับ โดยในตานี้จะเห็นว่าถ้าเราเดิน อี ห้า นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายขาวก็อาจจะกินนะครับ แล้วก็ถ้าเรากินปุ๊บ เราจะมีปัญหานะคือเขาอาจจะเดิน เอฟ สี่ นะครับ เราถอยมาไม่ได้นะครับ เราก็กิน knight แบบนี้ ฝ่ายขาวกินกลับด้วย queen จะเห็นว่าในตำแหน่งที่ open แบบนี้นะฝ่ายขาวนั้นจะได้เปรียบ เพราะว่าเขามีสองบิชอปนะครับ แบบนี้เราน่าจะเป็นรองนะครับ
แย่แล้วเรา
ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะเบรกเพื่อให้ตำแหน่ง open นะครับในตำแหน่งนี้ เราเดิน knight มาที่ทีวีคอฟนะครับ เดิน knight มาที่ บี หก จากนั้นเขาเดินบิชอปมาที่ จี ห้า อีกนะครับ knight มาที่ ดี ห้า นะครับ พยายามที่จะเอา knight เข้า center bishop มาที่ เอฟ สาม knight เอช เจ็ด นะครับ ไล่ bishop knight มาที่ แต่ว่าเรามีโอกาสกินบิชอปก่อน เขากิน เราเอาบิชอปไล่ queen นะครับ ทีนี้ในตำแหน่งนี้ผมคิดว่าผู้เล่นฝ่ายดำนั้นเริ่มจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าสามารถกินบิชอปตัวเก่งของฝ่ายขาวได้นะครับ แล้วก็เป็นการสู้ระหว่าง knight นะครับ แล้วก็บิชอปคนละสีเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่า rook ของฝ่ายดำนั้นยังไม่ได้ active นะครับ rook มาที่ ดี แปด นะครับ ฝ่ายขาวยังไม่รีบนะครับ พยายามตั้งทรงให้แข็งแรงนะครับ ทรง pawn นะครับ knight กลับมาที่ เอฟ หก นะครับ challenge knight ของฝ่ายขาวนะครับ knight กลับมาที่ ดี สอง จากนั้นนี่นะครับฝ่ายดำได้โอกาสที่จะระเบิด center นะครับ โดยการเดิน pawn C นะครับ มาแลกกับ pawn D นะครับ ถ้าฝ่ายขาวไม่มีโอกาสที่จะเดิน ดี ห้า ได้นะครับ เขาก็จำเป็นต้องกินนะครับ เรากินกลับด้วย bishop knight ไล่ bishop นะครับ bishop บี หก นะครับ rook กินกินนะครับ แล้วก็จากนั้นก็แลกกันนะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งนั้นพอๆกันแล้วนะครับ ตอนนี้เพียงแต่ว่าฝ่ายดำนั้นดูดีกว่าด้วย เพราะว่ามี bishop อ่า dark square ที่ attack king ของฝ่ายขาวนะครับ ไม่มีตัว defense dark square นะครับ แต่ว่าบิชอปของฝ่ายขาวนั้นกดดัน pawn ทางด้าน queen side ซึ่งฝ่ายดำนั้นก็ไม่ต้องกลัวการโจมตี king นะครับ จากนั้นถอย knight มานะครับ แล้วก็เกมก็ดำเนินไปนะครับ แลกไปนะครับแบบนี้ เข้าสู่ เป็นการสู้กันระหว่าง Knight Bishop อ่า Knight Queen สู้ Queen Bishop นะครับ แล้วก็เกมก็จบลงนะครับ ในตอนหลังอันนี้ผมให้ดูเร็วๆนะครับ เทเวคอฟก็สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับ
เยี่ยมมาก ๆ
นี่นะครับในตาเดินที่ ห้าสิบสี่ นะครับ หลังจากฝ่ายขาวถอย knight มาที่ ดี สอง นะครับ อันนี้เป็นตาเดินที่ดีนะครับ เดิน ซี ห้า มา break center ของฝ่ายขาวนะครับ ฝ่ายขาวก็ต้องกินนะครับ แล้วก็ทำให้ ฝ่ายขาวนั้นความได้เปรียบของฝ่ายขาวนั้น ลดลงนะครับ แล้วฝ่ายนำนั้นก็เล่นได้โอเคนะครับ สุดท้ายก็ เอาชนะไปได้ครับในเกมนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปผมจะลอง เล่นนะครับ ออนไลน์บ้างแล้วก็ใช้รูปเปิด Scandinavian นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าเมื่อเราเจอการเดินแบบต่างๆ นั้นจะต้องทำอย่างไรนะครับครับแต่เราไป ติดตามชมกันเลยนะครับ
โอเค แล้วพบกันใหม่นะ